ไปที่กฐินก็วันที่ 23 แม่นบ่
ครับ
โอ้ย อันใดก็บ่ปานนั้นนะลูก แล้วมาก็บ่ได้คิดเนาะ
ครับ
ว่าล่ะ มันออกมาก็เป๊ะไปเรียนตัวอื่นพุ่นบัดนี้ ผู้ใดล่ะว่ามันจะออกวันที่ 12 ลอยกระทงเดือน
ครับ
12 ลอยกระทง วันเพ็ญเดือน 12 ลอยกระทงเนาะ
ครับ
มันก็เป๊ะโลดเนาะ โอ้
แต่ว่างวดนี้เขาว่าเขาสิไปเชียงใหม่พุ้นเด้ปู่
ไป
กองสลากเดี๋ยวเขาจะไปออกอยู่เชียงใหม่พุ้นแหล้ว
เออ กองสลากอะ
ครับ
งวดสิมาน่ะ
งวดสิมา ไปอยู่ภาคเหนือก็สิบ่ได้เป็นเลขอิหยังล่ะปู่ คิดว่าอยู่ภาคเหนือ
มันก็บ่แน่นอนดอก
ครับ
คิดแล้วก็ได้ ตัวก็นี่แหละ ความนี่แหละ ความบ่แน่นอนนี่แหละ
ครับ
มันออกมาบัดเป๊ะซะมันเนี่ย
ครับ
มันบ่คิดไปที่ไหน ก็ไผว่ามันจะออกแล้ววันลอยกระทงอ่ะ
ครับ
วันที่อะ
ครับ
เดือนก็เดือนมัน 12 เนาะ ออกมาก็เป๊ะซะ มันงานอันนี้มันงาน แล้ววงก็ได้ยอดเงินหลายปานใดนี่
ครับ
ยอดเงินมันคือเขาหมอประมูลมา
โอ้ ครับ
ผู้กำนันผู้ประมูลมาเนี่ย มันบ่แม่นเงินหลายเติบอยู่บ่
ครับ
ปีหนึ่งเลยเลิก เขาเลิก
ครับ
แต่ปู่รู้จักอยู่เวลาเขาเลิก เบิ่งในใจปีหนึ่งพอดี
โอ้ ตี 1 เนาะปู่เนาะ
แม่น
ตี 1 นี่มันอันเลขอิหยังก่อน
ตี 1 ฮะ
มันเท่าไหร่ 01 บ่
<laughs>
เออ
ตี 1 มันก็สิมีหนึ่งบ่
อ๋อ
หนึ่งมัน แล้วรู้แต่ว่ายอดเงินเขาก็นะ
01 บัดนี้เวลาเลิก 01 เนาะปู่เนาะ
แม่น แม่น พอดีเขาเลิกปุ๊บ ปู่ก็เบิ่งนาฬิกาเนาะ
ครับ
เบิ่งมือถือนี่แหละ
อ๋อ
ตี 1 พอดี
ตี 1 พอดีนะครับ 01 พอดีเลยนะครับ ก็เบิ่งเด้อ
01 เหรอวะ
0110 นี่แหละเนาะปู่ ลองเบิ่งเนาะ
โคโลนี่แหละไป
ครับ
1001 นี่แหละ เสียโคโลนี่แหละ
ครับ อันไหนมันบ่เป็นตาออก มันออกเนาะปู่เนาะ
นั่นแหละ นั่นแหละ
เฮาต้องเอาตัวที่มันบ่คิดว่าสิออกนี่เนาะปู่
แม่น
นี่ล่ะ 0110 นี่ล่ะ เอาลองเบิ่งเนาะปู่ เผื่อมีโชคเนาะ
ลองเบิ่งหน่อยๆ พอหอมปากหอมคอ
ครับ
คือไปว่ามันสิออกจังลอยกระทงวันที่ 12 บ่
ครับ
น่ะ วันเพ็ญเดือน 12 น่ะ
ครับ
ลอยกระทงเขาไปว่ามันสิออกไปจังซั่นมานี่ มันก็ยังออกไปเนี่ย
ครับ อันนี้ก็สิ 01 คือเก่านั่นล่ะ
เออ
0110 เด้อ